รับประทานอะไรมากๆมันกลายเป็นสิ่งที่สั่งสม เรียกว่ารับประทานไม่ถูกหลักโภชนาการเช่นรับประทานของดิบประจำเลยเนี่ย แหนม ปลาดิบ ชอบมากๆทานประจำเท่ากับว่าเรากำลังสร้างฟาร์มพยาธิในท้องเรา ทานอาหารที่เป็นมีกากมีสารพิษปนเปื้อนมากๆมันก็เข้าไปปนเปื้อนอยู่ในท้องในกระเพาะในลำไส้ในเม็ดเลือด ดูสิว่าไอ้ที่เราทานทุกวันนี้เนี่ย อาหารแดกด่วนฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารจังฟู้ดเนี่ย ทานมากๆสิแมคโดนัลด์น่ะ ทานมากๆเดี๋ยวอ้วน ตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยฟ้องกันนะเนรนาถเลยเพราะอะไรเพราะว่าอาหารขยะทำให้คนอ้วนก็ทำไมมันจะไม่อ้วนล่ะทานแป้ง ทานแป้งเสร็จแล้วทานน้ำอัดลม ทานน้ำอัดลมเสร็จมันก็ระบายก็ทำให้ต้องการหิวอีก อัดเข้าไปอีก แล้วไก่เนื้อไก่มันไม่ใช่เนื้อไก่ธรรมชาติ มันเป็นเนื้อแป้งเพราะอะไร เขาเลี้ยงไก่เนี่ยเขาเปิดไฟตลอด24ชั่วโมงไก่มันก็นึกว่ากลางวัน หลอกไก่นะ กินตลอดเลย แทนที่ปกติ6เดือนถึงจะได้เอามาปรุงเป็นอาหารได้2เดือนได้ขายแล้วไก่ ไก่โตตามปกติหรือเปล่าไม่ใช่โตตามปกติโตเพราะสารอาหารสารเร่งความเติบโตและสารนี้มันผลิตจากอะไรล่ะ ก็ผลิตจากวัตถุดิบชิ้นส่วนองค์ประกอบทางเคมีชีวะซึ่งเป็นตัวยาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทานเข้าไปเยอะๆสิ เดี๋ยวตาย ตายผ่อนส่ง นี่สารปนเปื้อนในอาหารของเรา ทำให้ชีวิตสั้นลง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานี่ทรงเสวยข้าวกล้อง นี่ทรงกลับมาหาของไทยนะ กลับมาหาของไทยที่มีคุณค่าทางโภชนาการ แต่เด็กของเรากำลังแห่กันไปหาอาหารข้างนอก หารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านั้นเต็มไปด้วยสารพิษปนเปื้อน ถ้าเราไม่เตือนกันเอาไว้ต่อไปเด็กไทยในอนาคตจะได้รับสารอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะไม่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ เมื่อสารอาหารไม่ดีเนี่ยสติปัญญามันจะดีได้ยังไงใช่ไหม ร่างกายมันจะแข็งแรงได้ยังไงและตายผ่อนส่งด้วยจ่ายแพงกว่าด้วย อันนี้คือวิกฤตการณ์ซึ่งตามมาโดยที่เราอาจจะมองไม่เห็น